ยินดีต้อนรับสู่การผจญภัยครั้งใหม่ของผม ในดินแดนที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตสุดแสนที่จะประหลาด อีกทั้งยังมีสถานที่สุดแสนที่จะอลังการ และเป้าหมายของเราใน part part นี้ก็คือ การกำจัดบอสทั้งสามตัวของดินแดนแห่งนี้ให้ได้ เพราะนี่คือการผจญภัยในดินแดนแห่งโลกสวรรค์ ก้าวแรกที่ผมได้เหยียบดินแดนแห่งนี้ ผมก็ได้เจอกับสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาด ดูเหมือนมันจะเป็นนกที่มีตัวขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่นะ และดูเหมือนมันจะเป็นมิตร หรือเปล่า เอาเป็นว่าผมจะไม่ยุ่งกับมันก่อนแล้วกัน หลังจากที่เดินออกมาจากนกไม่นาน ผมก็ได้เจอกับสิ่งมีชีวิตตัวที่สอง
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ที่เป็นสลาม ดูเหมือนมันจะเป็น monster ประจำที่นี่นะ และคือแม่งโคตรถึกอะ
เลิกยุ่งกับกูทีดิไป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  ไป ถึงโว้ย
หลังจากที่ผมจัดการตัวป่วนได้แล้ว
ว้าว
ผมก็ได้ทำการค้าอุปกรณ์ และหาแหล่งที่อยู่ของผมดีกว่า อย่างน้อยผมก็ต้องมีฐานนะนะ
ดีครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ต้นอะไรวะ มึงอีกแล้วตัวนี้ก็น่าสร้างนะ
หลังจากที่หนีเจ้าสลามตัวเมื่อกี้ได้ ผมก็ได้เจอกับก้อนเมฆประหลาดที่มันยิงบอลหิมะใส่ผมละมั้ง ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันทำอะไรได้ แต่เอาเป็นว่าผมยังฆ่ามันไม่ได้เลยปัจจุบันเนี้ย
ทำอะไรอ่ะ
เคยได้ยินคำว่าซนจนเป็นเรื่องไหมครับ
โอ้ย
นี่แหละ ไอ้ต้นไม้มันก็อยู่เฉยๆของมันนะ ผมก็ยังไปป่วนมันอีก และที่เห็นผมขยับนี่คือตัวละครผมมันเดินไปเองนะเหมือนมันจะมีฤทธิ์เมาเหรอมั้ง
เป็นไรเนี่ยโอ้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 ย โอ้ยโหแม่ง โอเคกู เชี่ย
หลังจากที่รอดตายอย่างหวุดหวิดจากพิษของต้นไม้นั้นแล้ว ผมก็ได้เจอกับสถานที่แรกที่ผมจะได้เจอกับบอส ตัวแรกที่ผมจะได้สู้ มันคือวิหารของวาคิลี่ครับ บอสที่อยู่ตรง intro อะ หนึ่งในเป้าหมายของเรา หลังจากที่เจอเป้าหมาย ผมก็ไม่รอช้า รีบสร้างฐานเพื่อจะได้เตรียมตัวสำหรับการสู้บอส แต่ในระหว่างทางก็มีตัวป่วนนะนะ ก็พวกก้อนเมฆแล้วก็สลามตัวป่วนเนี่ยแหละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เกือบตายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ดูเหมือนสวรรค์จะไม่ค่อยต้อนรับผมสักเท่าไหร่ ผมเลยหนีมาขุดแร่ดีกว่า อย่างน้อยผมก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยอะนะ และก็ได้เจอกับแร่ใหม่ๆเพียบเลยแหละ คุณสมบัติของเจ้าแร่นี้ก็คือเปรียบเสมือนกับเพชรที่อยู่ในโลก Minecraft ปกตินะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังขุดมันไม่ได้อะนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตาย เฮ้ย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 
ไอ้เราก็เป็นคนที่สวรรค์ไม่ต้อนรับซะด้วยสิ ไปไหนก็จะตายไปหมดอะ ดีนะแถวๆบ้านมันมีเบอร์รี่ให้กินอยู่อะ ไปไหนแล้ววะ อ่านี่ กาวิไทออย ดูเหมือนแร่ที่ผมขุดมาจะใช้กับเตาเผาปกติไม่ได้นะ ก็แง่แหละของมอดอะเนาะ
อย่า ฮะ กูถามจริง
หลังจากที่รอแร่เผาเสร็จ ผมก็ได้ทำการค้าอุปกรณ์ชิ้นสำคัญของผมชิ้นแรกเลย
ใช้ทั้งบล็อกได้แค่เนี้ย
เอ่อขอบคุณนะ ความสามารถของเจ้าดาบนี่ก็จัดว่าเจ๋งเอาเรื่องอยู่นะ มันตีศัตรูแล้วติด knockback ขึ้นฟ้าแล้วก็ตกลงมาโดนกับ damage อีกทีหนึ่ง เจ๋งแหละมั้ง แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดที่ผมต้องการนะนะ
น่องกระต่าย เนอะ <laughs> กระต่ายจริงใช่ไหมเนี่ย
ซึ่งความสามารถของเจ้ากระต่ายตัวนี้ก็คือการชะลอการตกจากที่สูง
เฮ้ยมันอ้วนมันอ้วนเลย
เผื่อผมตกอ่ะนะ ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยคือการได้สู้กับบอสยังไงล่ะ ซึ่งผมตั้งใจที่จะต่อบล็อกขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวิหารของบอสนะครับ แล้วเจ้ากระต่ายตัวนี้ก็คือร่มชูชีพของผมนั่นแหละ ในที่สุดผมก็ถึงวิหารสักทีหลังจากที่หวาดเสียวอยู่กลางอากาศอยู่สักพักหนึ่ง ข้างในตัววิหารก็เหมือนกับ dungeon
ตกใจหมด
ที่มี monster อยู่ตามทาง
ไอ้เว
แต่มันไม่ทำอะไรเราก่อนนะ ยกเว้นเจ้ากล่องเนี่ย แต่การที่จะสู้กับบอสของที่นี่ได้คือการกำจัดวอลคิรี่ทั้งหมดสิบตนและเอาเหรียญไปแลกกับการสู้บอส แต่ก็นะ
โอ้ย โอ้ยเอื้อ
ผมคิดถูกจริงๆที่ผมไม่ได้กด hardcore มา แหมฝีมือระดับเราไปเล่น hardcore มันจะเอาอะไรไปรอดวะเนี่ย ได้เวลาหาทางกลับบ้านอีกแล้ว
เอ้า ก็ เอ้ยเหี้ย เอ้ยเหี้ย
ที่เห็นผมมาถึงบ้านเร็วขนาดนี้คือตัดทั้งนั้นนะครับ คือผมเดินนานมากเลย แต่ระหว่างทางมันก็นัวเอาเรื่องอยู่ กลับมาอีกทีโชคดีของยังอยู่ครบอะนะ แล้วมาครั้งนี้ผมมีแผนการในการสู้กับพวกนางด้วย การต่อสู้แบบพิถีลูกผู้ชายอะนะ
มึงเอาไงอะฮะ อู้ หึ บูโมเอก
หลังจากที่แมนแมนคุยกันเสร็จ ผมก็ได้มาถึงห้องบอสสักที หลังจากที่ผมเก็บเหรียญครบสิบอะนะ
โอ้ยดิ
แบบขาวสะอาด และในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะได้สู้กับบอสสักที
อุ้ยดิกกี้ขอโทษ แล้วมึงจะวิ่งมาทางดาบทำไมอะดิกกี้
การสู้กับบอสเป็นเรื่องง่ายไปเลย เมื่อใช้ดาบนี่
โอ้ย
มันทำให้บอสลอย แต่ก็มีปัญหาเยอะนะ ก็คือเจ้ากระต่ายที่ผมเอามาด้วย ผมเรียกมันว่าดิกกี้ครับเหมือนมันพยายามที่จะช่วยผมสู้อะ
เฮ้ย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 
ขอบคุณนะ แต่ไม่ต้องน่าจะดีกว่า ดูมันวิ่งป่วนไปมั่วเลย กลัวจะตีโดนมันเหลือเกินเนี่ยเจ้าดิกกี้เนี่ย
ดิกกี้อย่าเกะกะดิกกี้ดิกกี้ขอร้อง
หลังจากที่ผมดอกบอสอยู่สักพักหนึ่งในที่สุดมันก็ตายสักที แต่ดูเหมือนคนที่ดีใจที่สุดไม่น่าใช่ผมนะ
เงี้ย
ดูเจ้าดิกกี้มันดิ และแล้วผมก็ได้กำจัดเป้าหมายหนึ่งในสามที่ผมเล็งไว้ได้สำเร็จ และนี่คือของรางวัลที่ผมได้จากการสู้กับบอส ซึ่งมันเป็นของที่ดีกว่าที่ผมใส่อยู่แน่นอน
เกาะเวอร์คิลี่ภาค
ดูจากที่ดิกกี้มันดูตื่นเต้นกับชุดเกราะของผมอะนะ น่ารักชะมัด ตอนที่ต่อบล็อกขึ้นมารอบแรกดูเหมือนผมจะเห็นว่ามันมีวิหารสองอันติดกันอะนะ ผมว่าผมจะไปหาของมาเพิ่ม จะได้สู้กับบอสตัวอื่นง่ายๆอะนะ ข้างในก็เหมือนเดิม เขาวงกตเดิมๆ แล้วก็มอนเดิมๆ ที่ damage โคตรจะแรงเลย ขนาดใส่ชุดเกราะเพิ่มเติมนะเนี่ย
โอ้มันก็ยังเก่งเหมือนเดิมดีกว่า
ใครมันจะไปไหววะเนี่ย ส่วนของในกล่องก็มีแต่ของกระจอกกระจอกอะนะ ไม่ได้ใช้หรอก ส่วนบอสก็วาคิลี่ตัวเดิม เพิ่มเติมคือผมขังเจ้าดิกกี้ไว้ด้านนอกอะนะเดี๋ยวมันป่วนข้างในอีกอะ
จะไปไหนไกล
บอสตัวที่สองสู้ยากกว่าบอสตัวแรกนิดนึงคือมัน
อะไร
summon ลูกบอลออกมาไม่หยุดเลย ก็ค่อนข้างปวดเลยแหละ แต่ก็นะ
แม่
ของข้างในก็แจ่มมากๆเลย เท่านี้ผมก็พร้อมสำหรับการต่อสู้กับบอสตัวอื่นแล้วล่ะ
อ่ะ อ่า
ตอนสู้กับบอสวาคิลี่ตัวแรก ในของในกล่องมันมีผ้าคลุมที่ทำให้เราสามารถล่อนในอากาศได้ บวกกับเจ้าดิกกี้นี่อีกจะทำให้ผมล่อนได้นานกว่าเดิม เท่านี้ผมก็เดินทางได้อย่างสบายใจแล้วล่ะ
ไปไหน มึงจะไปไหน ไปอ้าว
การตามหาวิหารของบอสตัวที่เหลือเป็นอะไรที่ยากมากๆ คือมันเป็นหินแล้วก็หายากมากๆอ่ะ ผมบินหาอยู่สักพักใหญ่ๆก็ไม่เจอ เจอแต่ของวาคิลี่เนี่ย ในที่สุดผมก็หามันเจอสักที ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงกับการหา ไอ้รูโง่ๆนี่
Nice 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 nice
เนี่ย แต่ก็ยังโชคดีอะนะ ได้เจอบอสตัวนี้ก่อนอีกตัวหนึ่ง
nice ซื้อ
เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะง่ายกว่าอีกตัวนะ ในรอบนี้ผมไม่พลาดแน่นอน ผมได้ทำการวางเตียงและ save จุดเกิดไว้ คือก่อนหน้านี้ผมไม่กล้าเพราะกลัวว่าเตียงมันจะระเบิด ส่วนใน dungeon บอสก็มีพวก mimic อาศัยอยู่เหมือนกับของวาคิลี่ แล้วก็มีเจ้า slime หินเหรอมั้ง เป็นเหมือนองครักษ์เหรอมั้ง ในระหว่างการต่อสู้กับบอส คือผมไม่สามารถเอามาลงให้ดูได้นะครับ คืออยู่ๆโปรแกรมอัดผมมันก็ lag อ่ะ มันดูไม่รู้เรื่อง เอาเป็นว่า พอบอสมันเหลือเลือดครึ่งหลอด บอสมันจะทำการเปิดโหมดที่สอง ตามันจะเป็นสีแดง การโจมตีของบอสก็คือการเป็น pattern เป็นเส้นตรงนะครับ คือเราอยู่มุมไหนบอสมันจะสไลด์ไปทางนั้น เอาเป็นว่าตามนี้เนาะ ส่วนของในกล่องก็มีธนูกับโล่แล้วก็ดาบสายฟ้าที่ไม่เคยได้ใช้เลย เอาเป็นว่าออกเดินทางตามหาบอสตัวที่สามเลยดีกว่า ไหนๆตัวที่สองก็ไม่ได้โชว์แล้ว ไม่ว่ากันเนาะ หลังจากที่ผมเดินสำรวจอีกสักพักหนึ่งผมก็ได้เจอกับบอสตัวที่สาม ซึ่งไอ้ก้อนกลมๆที่พวกคุณเห็นอยู่ก็คือวิหารของบอสตัวที่สามนะครับซึ่งบังเอิญมันอยู่ใกล้ๆกับวิหารวาคิลี่พอดีเลย ขอบคุณนะแต่ที่หลังไม่ต้อง ว่าแต่คือจะขึ้นไปยังไง ซึ่งต้นไม้บนเกาะนี้มันสวยมากเลยอยากสร้างเป็นบ้านอยู่นะแต่
เงียบ
ขอผ่านดีกว่า
ว้าว แฟนตาซีเป็นบ้า
และนี่คือบอสตัวสุดท้ายที่ผมกับดิกกี้ต้องจัดการมันซึ่งผมไม่อยากให้ดิกกี้มันอันตรายนะผมก็ต้องขังมันไว้อะ
ย่า ดิกี้
แต่ดูเหมือนดิกกี้มันจะไม่ค่อยเชื่อฟังผมสักเท่าไหร่นะเหมือนมันอยากจะสู้ด้วยมากกว่าจับขังก็แล้วมันพยายามออกมาอย่างเดียวเลย
อย่าดื้อ ไอ้
เอาเป็นว่าผมปล่อยให้มันร่วมสู้กับผมดีกว่าอย่างน้อยก็เอามันมาเป็นตัวล่อนะ การที่เราจะท้าสู้กับบอสตัวนี้ได้ก็คือคุยกับมันไปเรื่อยๆจนมันหัวร้อนเดี๋ยวมันก็ต่อยเราเองอะ ในที่สุดบอสมันก็หัวร้อนสักที มันเริ่มอันธพาลไปเรื่อยละ
ไอ้นี่ระวังไอ้ดิกกี้ระวัง
ซึ่งกว่าผมจะรู้วิธีการสู้กับบอสตัวนี้ก็ใช้เวลาไปสักพักหนึ่งแล้วแหละ
ไหนวะ
ซึ่งวิธีการสู้กับมันก็คือการตีก้อนน้ำแข็งสะท้อนไปโดนตัวมัน ซึ่งก้อนน้ำแข็งก็จะเกิดจากตัวมันนี่แหละนานๆทีมันจะโผล่มานะ แล้วคือน้ำแข็งแม่งตีโคตรยากเลยอะ สู้กับมันเกือบครึ่งชั่วโมงอะไอตัวเนี้ย
โอ้ย
เออได้แล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs> เออสักทีเฮีย
ฮะทุกคนทายถูกผมแตก
Oh my god
ถ้าไม่ตายนี่ก็ไม่ใช่ช่อง Aibue นะตีไม้ ฮะอีกรอบทุกคนทายผิดนะผมไม่ได้ตายแค่รอบเดียว
โทษที สวย เต็ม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  อืม สวย เอ๊ะ เออ ยาจะหมดแล้ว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  อ้าวตาย สวย จบสักทีวะ จบสักทีเชี่ย